อย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ครับ
ทางพรรคเองได้มีการประเมินกระแสหรือว่าได้มีการทำโพลสำรวจในส่วนของพรรคบ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ มีมีโดยตลอดครับเพราะว่าทางพรรคเราก็จะ มีเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลนะครับของคนในพื้นที่นะครับที่ปัจจุบันเราก็ ลงพื้นที่มาโดยตลอดนะครับ ก็พบว่าเป็นไปในแนวทางที่ดีขึ้นมากนะครับซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้เรามี กำลังใจที่จะเดินทางไปนะครับจะสังเกตว่า ผมเนี่ย รับในการที่จะเดินดูในแต่ละที่นะครับที่สะท้อนถึงเรื่องนโยบาย นะครับการที่เราลงที่ทุ่งครุเนี่ย ก็หนึ่งก็คือรับฟังพี่น้องนะครับในแถวนี้แต่ในขณะเดียวกัน ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับที่นี่นะครับ ความสวยงามของวัฒนธรรมของที่นี่ สามารถที่จะเป็นโมเดลที่เราสะท้อนนโยบายเราได้ว่าปัจจุบันเนี่ยนโยบายเราเข้าถึงพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนครับ
ได้มีการประเมินไปถึงเรื่องของทั้งตัวบุคคลอย่างตัวแคนดิเดตอย่างตัวอาจารย์หรือว่าตัวผู้สมัครรวมถึงนโยบายด้วยไหมคะว่า
ครับ
คะแนนนิยมที่พรรคมองว่าเสียงหรือว่าคะแนนมันดีขึ้นเรื่อยๆมันมาจากปัจจัยไหนอะไรยังไง
ครับครับ อันอันนี้ชัดเจนมากนะครับคือ ปัจจุบันนะครับ บ้านเมืองต้องการไปข้างหน้านะครับ ดังนั้นการที่ เราไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะครับเราไม่ได้ไปพูดถึงคนอื่นในแนวทางที่ไม่ดีนะครับเราพยายามพูดถึง นโยบายที่นำไปสู่ พี่น้องประชาชน แบบลงรายละเอียดนะครับเรื่องนี้ทำให้ทุกคนเริ่มกลับมามองเรานะครับว่าการที่เราเข้าใจแนวทางอย่างละเอียด และเรามีคนที่พร้อมจะทำนะครับและเรามีประชาชนที่เขาพร้อมสอดรับนโยบายของเรานะครับ ตรงนี้เองทำให้ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เริ่มมีคะแนนนิยมตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับและเรียนว่าสิ่งที่เขาพูดคือเราลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับเราไม่ได้อยู่ดีๆว่าวันนี้จะเลือกตั้งแล้วเราก็ลงนะครับเพราะฉะนั้นความเข้าใจปัญหาในพื้นที่ของผู้สมัครเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับพอเขาสามารถสื่อสารไปได้ เราไปลงในแต่ละพื้นที่เพื่อที่จะลองถามเขานะครับอย่างเช่นครั้งนี้นะครับเราลงมาที่ทุ่งครุเนี่ยเนื่องจากว่าที่นี่เป็น พหุวัฒนธรรมนะครับเรามีพี่น้องมุสลิม หลากหลายนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ หากว่าเราไม่จัดการเรื่องนี้ให้เท่าเทียมนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนประเทศไปนะครับพี่น้องมุสลิมมีมากนะครับในบริเวณทั้งกรุงเทพมหานครและประเทศไทยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางของพิธีฮัจญ์นะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เรารับประเด็นนะครับเรื่องการสื่อสารไม่ให้แตกแยกระหว่างศาสนานะครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับในชุมชนต่างๆตรงนี้คือเรื่องเร่งด่วนมากนะครับที่ว่าวันนี้ถ้าเราไม่ลงพื้นที่จริงเนี่ยเรามองไม่เห็นในการบริหารจัดการนะครับ พี่น้องอยู่อย่างหวาดระแวงในเรื่องยาเสพติดนะครับ ตอนนี้ในกรุงเทพมหานครพื้นที่เนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเพิ่มขึ้นมามากนะครับ ตรงนี้ต้องมีการจัดการนะครับให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็ต้องเริ่มทันทีนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเดินทางคมนาคมขนส่งนะครับ เรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้า เรื่องเกี่ยวกับ feeder นะครับ ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับ ตรงนี้เป็นไปตามแนวทางนโยบายเราอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่ฝากประเด็นเพิ่มเติมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ การเชื่อมโยงศาสนาเศรษฐกิจสังคมนะครับ ความมั่นคงอย่างสร้างสรรค์นะครับ แน่นอนตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ ที่เรามีความจำเป็นต้องดูแลนะครับ แล้วก็ตรงกับแนวทางนโยบายของพรรคครับ
แต่มันก็ยังมีความพยายามโจมตีพยายามใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยอยู่ค่ะ ตรงนี้มันเป็นอุปสรรคหรือว่ามันทำให้เพื่อไทยเสียสมาธิถูกดิสเครดิตในช่วงหาเสียงไหมคะ
ครับ เรื่องนี้ถ้าถ้าเรานั่งอยู่กับที่เนี่ย เราก็ แน่นอนว่าพอฟังดูก็ไม่สบายใจนะครับ แต่กลายเป็นว่าพอเราลงพื้นที่เนี่ยพี่น้องประชาชนให้กำลังใจนะครับ พี่น้องประชาชนบอกว่าทำอย่างเงี้ยดีแล้วทำอย่างนี้ดีแล้ว เดี๋ยวเขาก็หยุดไปเองนะครับ เดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้ผมว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ทำให้ เราเนี่ยอยากลงพื้นที่มากขึ้นนะครับ และการลงพื้นที่ของเราก็เป็นการลงไปเพื่อสื่อสารนโยบายนะครับ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การลงพื้นที่ให้คนเห็นหน้านะครับ เพราะการเห็นหน้าเนี่ยแน่นอนว่าสสเขตเนี่ยเขาลงอยู่แล้วนะครับ แต่การที่เราลงไปปุ๊บแล้วเราได้สื่อสารตรงๆ แล้วดูว่าสิ่งที่เราสื่อสารเนี่ยเราแตะกับเขาไหม แล้วเขาสามารถจำนโยบายเราได้ไหมนะครับ ก็เรียนว่าเราปล่อยไปอยู่ที่ สี่สิบ กว่าอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่านี่คือจุดสุดของนโยบายนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือตอนนี้เรามีแนวทางเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะเพิ่มเติมนโยบายตรงนี้ขึ้นไปครับ
อย่างพรรคภูมิใจไทยค่ะวันนี้เขาออกมาเรื่องของนโยบายที่เป็นแบบว่า ว่าทำให้เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลไม่ได้ทำงานตรงนี้ต้องเปิดแผนที่เราจะสตอน
เรื่องเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ในการที่เราทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ แน่นอนว่าการบริหารจัดการหากเป็นภาครัฐเนี่ยคงไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการ ทำงานร่วมกับเอกชนนะครับ ในการคุยเรื่องเกี่ยวกับสัมปทานของเขานะครับ แล้วก็มีการบริหารจัดการนะครับ ที่ไม่ได้กระทบกระเทือน การเงินภาครัฐนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจว่าเราทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ว่าความจริงแล้วเราน่าจะทำสำเร็จตั้งแต่ เดือนตุลาที่ผ่านมานะครับว่า พอดีว่าเกิดประเด็นทางการเมืองนะครับ ไม่ได้ทำต่อนะครับ แต่ตอนนี้เตรียมพร้อมนะครับที่จะทำต่อนะครับ ใน สามถึงหก เดือนนะครับ สามารถที่จะเห็นตัวนี้ได้แน่ เรื่องพรบตั๋วร่วมนะครับ ตอนนี้ก็เดินหน้าไปเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะทำนะครับ ความ ความเข้าใจผิดก็คือการบริหารจัดการนะครับที่หากวันนี้มองว่าเป็นเรื่องของเงินภาครัฐเนี่ยแน่นอนว่าก็น่าจะลำบากนะครับแต่ตรงนี้ได้มีการเจรจาแล้วก็พูดคุยกันไปแล้วนะครับแล้วก็เสริมเพิ่มขึ้นมานะครับเรื่องรถไฟฟ้ายี่สิบบาทเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแต่เป็นเรื่องที่จะทำให้คนเข้าถึงคมนาคมขนส่งจึงต้องมีการทำเรื่อง feeder สิบบาทเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งเราก็ได้ออกเรื่องของแผนที่ที่เราได้มีการศึกษาไปแล้วนะครับวันนี้นะครับชาวทุ่งครุนะครับก็มีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับว่าเรามีการท่องเที่ยวทั้งทางน้ำนะครับตรงนี้เป็นเหมือน เวนิสนะครับของกรุงเทพเลยนะครับเราน่าจะสนับสนุนในเรื่องเกี่ยวกับ การคมนาคมขนส่ง การสัญจรการท่องเที่ยวทางน้ำนะครับขึ้นมาบนบกนะครับแล้วก็เชื่อมต่อด้วยรถไฟนะครับก็จะทำให้หลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ทุ่งครุบางขุนเทียนขึ้นไปนะครับเป็นที่ที่น่าท่องเที่ยวแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนครับ
อาจารย์พูดแบบนี้แปลว่าหมายถึงว่าโครงการรถไฟฟ้ายี่สิบบาทเนี่ยค่ะรัฐจะไม่ต้องใช้งบสนับสนุนเลยเหรอคะหมายถึงถ้าเราทำได้
ครับในกรณีเฟสแรกเนี่ยที่มีการพูดคุยกันนะครับสามารถทำได้จะเหลือในกรณีที่ว่ามีจุดเชื่อมต่อนะครับหากต้องมีจุดเชื่อมต่อเพื่อให้คล่องนะครับก็อาจจะมีแค่ประเด็นตรงนี้ครับครับครับ
จากการลงพื้นที่รับฟังปัญหาของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมองว่านโยบายนโยบายไหนเป็นนโยบายหลักที่จะพิชิตใจคนกรุงเทพได้
ครับ เอ่อผมคิดว่าตอนนี้กรุงเทพมีปัญหาหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยผมพยายามจะพูดทุกนโยบายแล้วก็ให้ให้ให้นโยบายหลายนโยบายเนี่ยมีความเป็นรูปธรรมนะครับ ทีนี้ผมต้องเรียนเรื่องนี้ว่า ปัญหาที่เราจะทำได้ไม่ได้กับปัญหาที่พี่น้องประชาชนต้องการเนี่ยอยากให้แยกประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าวันนี้ จะปฏิเสธ ไม่ได้เลยว่า ค่าครองชีพสูงค่าใช้จ่ายสูงพี่น้องเดินทางไม่ได้ พี่น้องก็ต้องใช้รถสิ่งแวดล้อมก็เกิดมลพิษนะครับหน้าที่รัฐบาลก็ต้องทำให้เขาสามารถเดินทางได้สะดวกนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนเห็นด้วยนะครับซึ่งกระบวนการนั้นเราได้สื่อสารมาค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้ววันนี้ก็ได้ออกเครือข่ายแผนที่ตรงนั้นขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับการลดรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับก็ยังมีเรื่องค่าไฟโดยที่เราไปมองเรื่องเกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะครับเรื่องนี้ก็จะทำให้ค่าไฟทั่วไปเนี่ยเราลดลงซึ่งเราเคยทำให้ลดลงมาจากสี่บาทเหลือ สามจุดแปดแปด มาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะพยายามให้ลดลงมาอีกนะครับ หลายอย่างเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มโอกาสนะครับในการค้าขายเรื่องการท่องเที่ยวถ้าการท่องเที่ยวดีนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับและการท่องเที่ยวเนี่ยแน่นอนว่ามาจากหลากหลายวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลวัฒนธรรมให้หลากหลายนะครับพี่น้องมุสลิมนะครับเรื่องอาหารฮาลาลต่างๆนะครับตรงนี้ต้องมีการสื่อสารให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นการที่เรามองว่า เราลดรายจ่ายเราปลดหนี้นะครับเราเพิ่มรายได้ให้เขาและเราสามารถที่จะเพิ่มโอกาสต่างๆให้เขานะครับตรงนี้คิดว่าจะทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า นโยบายเนี่ยจำนวนไม่ได้สำคัญเท่ารูปธรรมนะครับที่จะเกิดขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ขอย้อน
พรุ่งนี้พอจะขายของได้ไหมคะว่าปราศรัยใหญ่เวทีแรก
ครับ
มีอะไรเด็ดบ้าง
เป็นขอเป็น teaser ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมและความเหลื่อมล้ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ จะสังเกตว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเราได้ลงพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากนะครับแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนโยบายเชิงสังคมครับ
ขอย้อนกลับไปเรื่อง discredit หน่อยค่ะการปล่อยคลิปเสียงในช่วงนี้ค่ะจะส่งผลต่อคะแนนไหมคะ
เรื่องเรื่องนี้นะครับเป็นเป็นเรื่องที่ เราต้องมองไปข้างหน้านะครับ ผมตอบประเด็นปัญหานี้หลายครั้งแล้วนะครับว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือพี่น้องประชาชน อยากฟังในสิ่งที่เราจะทำให้เขานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าแนวทางแล้วก็ความหวังดีของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็สิ่งที่เราจะทำนะครับจะทำให้เขาเข้าใจนะครับ
โอเคนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกับ
ค่ะ
กลุ่มมัสยิดค่ะ